สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชมไปหาผีเซียนหลักสิบ ทองมีสามดาวได้ติดตามผีเซียนหลักสิบนี่เขาทุกงวดเลขสูตรคำนวณ งวดนี้ผีเซียนหลักสิบก็ให้ มาเน้นๆ เลขสูตรคำนวณตรงกับเลขความฝันค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นผีแม่ยิ่งใส่สุดดำ มาเขียนตัวเลขให้ สองโต สองโตชัดเจนชัดแจ๋วเลยค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลขดีเด็ดตัวใดก็ไปฟังกับผีเซียนหลักสิบพร้อมๆกันค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ก็ไปรับชมรับฟัง กับผีเซียนหลักสิบ พร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่เซียนหลักสิบสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมเบาแอมครับพี่เซียน
ครับผม
โอ้ยงวดก้อนนั้นก้อนนั้นเลขพี่เซียนนี่เข้าทั้ง สามตัวทั้งสองตัวเลยเนาะครับเนาะ
ครับก็เป็นบางช่วงนะครับที่มันเขา
ครับ อัน งวดสำคัญผมโทรหาพี่เซียนก็ บ่ได้รับสายผมเลย พี่เซียน
ครับผมมาที่เฮ็ดงานแล้วมันก็เลยมาถึงมันก็นอนแบบบ่รู้เรื่องเลยนะครับ
โอ้ครับครับครับบ่เป็นหยังครับอัน งวดวันที่1มีนาคมพศ2566พี่เซียนเฮ็ดไว้แล้วบ่ครับ เอาไปฝาก FC นะครับ
ครับผม ก็ เฮ็ดไว้แล้วครับบ่หลายโตครับผม
โอ้ครับครับบ่หลายตัวเนาะครับเนาะ โอ้ยขอบคุณหลายๆครับพี่เซียนหลักสิบ อันครับอัน เฮ็ดสูตรเก่าเนาะครับเนาะพี่เซียนเนาะ
ครับผมสูตรเก่าครับผม
โอ้สูตรเก่านี่แน่นอนแฮงครับ FC เข้าเกือบซุงวดเนาะพี่เซียนเนาะ ครับ
ก็งวดนี้ก็ วิ่งบนล่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อครับเด้อ
ครับ
วิ่งบนล่างเนาะครับเนาะ
กับวิ่งบนล่าง0 1 0 0 0กับ1กับ9
บนบน บนในวิ่งศูนย์กับหนึ่งกับเก้าครับ
กับ0 1 9นี่คือเลขวิ่งของบนล่างครับผมงวดนี้
ครับ ครับ วิ่งบนกับล่าง
จับคู่ กับ จับคู่กับ901
901
กับ3ตัว
สามตัวเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับ
สองตัวก็จับคู่มี70
จับคู่70ครับ
71
71
73
73ครับ
60 61
61
60
60
1519ครับผม
1519ครับ
ครับผมมีคำหนึ่งนะครับผม
อันเลขสามตัวบนนี่ก็901เนาะครับ
ครับผม
ครับคันถาวิ่งบนนี่อันเน้นๆวงกลมให้นะครับพี่เซียน บนล่างนี่ครับ เอาบนก่อนครับเอาบนก่อนวิ่งตัวใดครับ
บน
บนนี่
บนมา เป็น19นะครับผม
บนนี่19 1กับ9เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับ วิ่ง1กับ9แล้วก็ล่างล่ะครับ
ล่างวิ่ง0ครับผม
ล่างวิ่ง0ครับ
ครับเน้นไปที่70เลยครับล่าง
โอ้ครับ ล่างนี่เน้น70ตัวร่องครับบาทนี่
ตัวร่อง19ครับผม
ตัวร่อง19ครับ เฮากันไว้เนาะครับเนาะตัวนี้เนาะ
ครับผม
บนกระตัดเลนเนาะครับพี่เซียนเนาะ
ครับรับเรียนก็ได้3ตัวมีอยู่หางเดียวครับผม
โอ้ ครับ พี่เซียนฝันบ่ล่ะบาทนี่ครับพี่เซียน
ฝันเขามาเขียนเลขให้ครับผมจักที่ถืออยู่บ่แต่ว่ามันในความฝันงวดก่อนมันก็
โอ้
เคยออกอยู่
โอ้ครับ ผู้ใดมาเขียนผู้ใดมาเขียนให้ครับเป็นผีหรือคน
ครับ บ่แม่นคนดอกนะที่เป็นผีนี่ล่ะ
โอ้ผี
ช่วย ใส่ชุดดำนะเพิ่นมาเขียนให้70ครับ
โอ้ใส่ชุดดำมาเขียนให้70เนาะครับ
ครับผม
ผู้ชายบ่ครับ
ผู้หญิง
โอ้ผีผู้หญิงใส่ชุดดำ ครับ ตั้งมาเขียนให้เลยบ่ครับหรือเพิ่นมาว่าจั่งใดแหน่บ่ครับ
บ่เพิ่นบ่เว้าเพิ่นมากเพิ่นมันเห็นตกมันเห็นเป็นตัวเลขอยู่ตามทิศเลยนะครับ70
โอ้ เห็นชัดเจนเนาะครับเนาะสีแดงหรือสีดำครับพี่เซียน
ครับก็เห็นชัดเจนอยู่ครับเพราะว่ามันเพิ่นบ่เว้าแต่ว่าพอเพิ่นไปแล้วมันก็เห็นตัวเลขขึ้นมา
โอ้ครับอุ้ยสาธุสาธุเพิ่นสิมาให้โชคใหญ่แล้วเด้พี่เซียน
ครับผมก็มั่นใจตัวนี้ล่ะ
70นี่เนาะครับเนาะ
ครับ70มั่นใจอยู่ว่าสิมางวดนี้
ครับ ครับเฮากันไว้ทั้งล่างทั้งบนเลยเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับพี่เซียนอุ้ยขอบคุณพี่เซียนได้หลายครับ FC ถามหาหลายครับพี่เซียนเพราะว่า ได้ติดตามพี่เซียนมานี่ก็เข้าทุกงวดเด้ครับ
ครับ
ครับผม มีหยัง
ขณะที่บ่ฝันตกมางวดนี้เพราะว่ามั่นใจว่าเลขหนาสิเข้าอยู่ครับ
ครับผมครับผม มั่นใจ70เนาะครับเนาะเข้ากับความฝันพอดีครับ
ครับ
ครับผม ครับมีหยังเพิ่มเติมอีกครับพี่เซียนครับ
ครับก็งวดนี้ก็ให้ FC มันหมานปังๆสำรวยทุกคนครับผม
ครับสาธุสาธุกราบขอบพระคุณพี่เซียนได้หลายครับ ที่ให้ตัวเลข FC ของบ่าวแอมเราทงเนาะ
ครับผม
ครับขอบคุณครับพี่เซียนหลักสิบขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
เนาะค่ะท่านผู้ชม ผีเซียนหลักสิบ สูตรคำนวณนี่เข้ามาแล้วหลายงวดค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวติดตามผีเซียนหลักสิบนี่เข้าทุกงวด งวดนี้งวดประจำวันที่ 1 มีนาคม พ.ศ. 2566 เลขสูตรคำนวณ เข้ากับเลขความฝัน ฝันเห็นผีแม่ญิงมาเขียนตัวเลขให้ใส่ชุดดำ เลขตรงกันเลยค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวทองมีสามดาวก็สิจดตัวเลขของผีเซียนหลักสิบใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ก็ไปรับชมตัวเลขของผีเซียนหลักสิบกันเลยค่ะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของเซียนหลักสิบแคปหน้าจอเบิ่งเด้อค่ะ เซียนหลักสิบกับฝันเห็นผีแม่ญิง ผีผู้หญิงใส่ชุดดำ เขียนตัวเลขให้ 7070 ตรงกันกับเลขสูตรคำนวณ เซียนหลักสิบนี่เลขสูตรคำนวณนี่จะแม่นค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวติดตามนี่เข้าทุกงวดเนาะค่ะท่านผู้ชม งวดนี้งวดประจำวันที่ 1 มีนาคม พ.ศ. 2566 เซียนหลักสิบให้วิ่ง วิ่งบนล่าง วิ่งบนล่าง 019 019 จับคู่ให้ได้ 901 901 ก็ตัดหน้าตัดหลังเล่นเนาะค่ะท่านผู้ชม 9009 0110 9119 แล้วก็เลขจับคู่สองโตก็มี 7007 7007 อันนี้ให้เลขเน้นๆ ค่ะท่านผู้ชม เน้นๆ 7007 แล้วก็ 7117 นี่ตัวรอง 7337 6116 6006 1551 แล้วก็ 1991 เด่น 70 กับ 19 นี่ให้เน้นๆ ค่ะท่านผู้ชม ก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่ 1 มีนาคม พ.ศ. 2566 ค่ะ สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคๆ หมานๆ เฮงๆ รวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ